นั้นหลักการที่จะคิดพูดทำก็คือหนึ่งอย่าเบียดเบียนตนเองสองอย่าเบียดเบียนผู้อื่นสเป็นประโยชน์ตนและ4เป็นประโยชน์ผู้อื่นนั้นถ้าใครคิดการแก้ปัญหาโดยให้สี่เหตุผลนี้ครบถ้วนบริบูรณ์ได้นั่นคือสุดยอดของการแก้ปัญหาและจะไม่มีใครสามารถตําหน,นิการแก้ปัญหาของโยมได้นั้นทุกคนในที่ประชุมเสนอมาทั้งนั้นนะผมอยากจะแก้งี้แก้งี้ทุกคนต้องหามุมมองหนึ่งคุนและโทษมีอะไรบ้าง ทุกวิธีมีคุณมีโทษทั้งนั้นนะครูเจ้าบอกในโลกเนี้ยมันมีอัศธาคือรสอร่อยและมันมีอาทินวะคือโทษไม่มีอะไรที่มีคุณอย่างเดียวมีโทษอย่างเดียวแต่มันต้องชั่งน้ําหนักว่าอันไหนมากอันไหนน้อยวิธีการนี้คุณประโยชน์มีมากแค่ไหนโทษมีไหมนะวิธีนี้คุณประโยชน์อันไหนมากมีโทษแค่ไหนเอามาชั่งน้ําหนักกันงั้นเราเลือกเดินวิธีนี้ ทุกคนจะรู้ไปพร้อมๆกันขณะที่ทำเนี่ยรู้ทุกคนรู้ว่าผลเสียตรงนี้จะมีแต่พอรับได้ผลดีตรงนี้มากกว่าเอาตรงนี้ทำไปนะจะไม่มาปกปิดความไม่ดีเอาไว้เปิดเผยทุกคนจะรู้นะแต่ทุกอย่างไม่มีอะไรที่ทำแล้วมันมันลาบเลนลาบเลียบไปหมดนะเราต้องมีผลกระทบบ้างเป็นธรรมดาแต่ผลกระทบอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ และทุกคนทั้งองคอ์กรก็จะเข้าใจไปพร้อมๆกันอย่างนี้อันนี้คือประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้รับน่าศสสดาเคยตรัสว่าคนเราเนี่ยเจริญทั้งสองทางได้เจริญด้วยบุตรภรยาฆ่าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษขนาดเดียวกันเนี่ยก็เป็นผู้เจริญด้วยศรัทธาเจริญด้วยการสั่งสมสุตตะเจริญด้วยศีลเจริญด้วยจาคะาเจริญด้วยปัญญาคนคนนี้เนี่ยเอาดีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมได้